พอแล้วจ้าพ่อพี่น้องเห็ดแตดำ <laughs> นี่เห็ดแตดำ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะมื้อนี้ก็คือเก่าค่ะไปเข้าป่าหาเห็ดนำยายเนาะค่ะว่าอย่าเพื่อพ่อเห็ดผึ้งน้อยแล้ว อยู่นำกันกับเป็น winter chanterelle เอาเก็บเห็ดตาฝรั่งอืมเอายังดอกงามอยู่นี่โอเคโอเคอืมสีเลยบ่คะจักหน่อยกันถุงมือก็ถอดเข้าถอดออกเนาะค่ะพ่อพี่น้องบ่ถนัดก็เปิดกล้องเดี๋ยวเก็บกล้องไว้ก่อนนี่เก็บกล้องโชว์พ่อพี่น้องก่อนนี่เพื่อเพื่อนๆอยากมาเก็บนำ <laughs> เห็นบ่ได้ขาเหลืองๆเลยนี่ค่ะพี่น้องเก็บไปซุปเนาะค่ะพ่อพี่น้องซุปเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ดซุปแบบไทยแน่แบบฝรั่งแน่ซุปแบบลาวแบบอีสานบ้านเฮากะยายกินซุปแบบฝรั่งกะให้ตาฝรั่งกิน ถ้าใบไม้หลายๆนี่ขามันก็สิยาวเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ใบไม้บ่หลายขาก็สิบ่ยาว ขายาวๆดอกใหญ่ๆก็สิเก็บม่วนจักหน่อย โอเค อ้าวเห็ดผึ้งน้อยก็ยังมี เอาหมวกหลุดขาหลุดไปแล้วนี่นี่อีกดอกหนึ่งยังงามๆอยู่ค่ะพ่อพี่น้อง เก็บเห็ดสารพัดเห็ดเนาะค่ะพ่อพี่น้อง พ้ออันใดเก็บอันนั้นเลย ผึ้งน้อยดอกนี้ถูกกินไปแล้วบ่เหลือแล้วนี่ก็เหลือแต่ขาล้มละงางนั่นเก็บเห็ดผึ้งน้อยกันเอ้าเก็บเห็ดผึ้งน้อยกันได้อันนี้แม่น winter chanterelle มันเฒ่าเนาะค่ะพ่อพี่น้องมึงเนี่ยดำๆที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะแม่นเบิดเด้น่ะดำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะโอ้ยดีใจว่ามันพ้ออันเห็ดขาดำเห็ดแตดำ <laughs> เห็นดำๆว่านี่หยังใน winter chanterelle ดำ winter chanterelle เฒ่าแม่นมันเฒ่าเนาะเป็นสีนี่ค่ะพ่อพี่น้องยายก็แฮ่งบ่รู้คือได้บ่เห็ดดำเพิ่นแต่ว่ามันเฒ่าดอกน้อยๆมันคือคือเป็นสีนี่ <laughs> คือเป็นสีดำ <laughs> พ่อพี่น้องพอแล้วจ้าพ่อพี่น้องเห็ดแตดำ <laughs> นี่เห็ดแตดำโอ้เด้มันก็เบิ่งง่ายอยู่ค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่า <laughs> ใบไม้มันสีน้ำตาลสีเหลืองเห็ดผดอกดำเนี่ยมันยังดอกน้อยๆอยู่ค่ะพ่อพี่น้อง The small one behind you small one นี่ยังดอกบ่ใหญ่เลย อันนี้ โอ้เด้ เด้ ที่ดอกหน่อยได้ล่ะคะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวก่อนโอเด้ จ้า ไปทางใดล่ะคะ พูดไปทางพูด อืม นี่ อีก อืม นี่อีก ไปทางใดอีกล่ะ ตาฝรั่งเพิ่นแฮ่งจ่มอยู่ เก็บแต่เห็ดเก่าๆแล้วอยากเห็ดอยากเก็บเห็ดแบบใหม่ๆหั้นนะ <laughs> เก็บ เห็ดที่บ่เคยเก็บนะ เอ้ยพอแล้วเรานี่ ตาฝรั่งเก็บทางนั้น แต่มันไปทางนั้น นี่ ยังดอกน้อยๆอยู่ เอ๊ะกะ สิหาเลือกเก็บว่าเท่ ดอกที่มันสิใหญ่แน่เนาะค่ะพ่อพี่น้อง ดึงเอาโลดค่ะนี่แน่ยังเหลือหน่อยอยู่ อันนี้ไว้ก่อน ยับ this side this side yeah big one big yeah come this way oh no no I don't know this one อืม Yeah, they same. Yeah, the same but small. You pick the big one this side. Yeah, different temper.
นั่น ดำดำน่ะเห็นเป็นจุดเป็นจุดบ่ค่ะพี่น้องแม่นเบิดเด้นั่น นั่นน่ะ มันก็ยังดอกน้อยอยู่แต่พ้อหมู่ดอกน้อย แล้วก็จะเลือกเอาดอกใหญ่ๆมัน <laughs> ตรงนี้มือตาฝรั่ง <laughs> มือขาวๆเห็ดก็สีดำ